สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ร้านเก่งช่างบอยก็จะมา เสนอการซ่อมแหลกนะครับ วิธีการซ่อมแหลก อันนี้ตัวนี้เป็นแหลกไฟฟ้านะฮะไม่ใช่แหลกน้ำมันนะครับผม เป็นแหลกไฟฟ้าซึ่งมีอยู่ในรถหลายๆรุ่น นะฮะ ตัวนี้เป็นแหลกของ ออสซิมานะครับแอสซิมาโตโยต้าแอสซิมานะครับผม ตั้งแต่แอสซิมาอัลพา โตโยต้าแคมรี่ก็จะเป็นลักษณะพวกนี้นะฮะรวมทั้งอัลติสด้วย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นรถตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่น BM Benz Porsche พวกนี้ก็จะมีชุดมอเตอร์ จะอยู่ทางด้านบนนี่ฮะแต่ว่าหลักการทำงานก็คล้ายๆกัน อาจจะเหมือนกัน อาจจะเป็นแหลกแบบนี้นะครับผม สาเหตุที่ซ่อม นะครับก็คือ แหลกไฟฟ้าเนี่ย ถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนบวกแสนโลบวกขึ้นไปนะครับจะเกิดอาการเสียงดังที่พวงมาลัยช่วงล่างนะครับ จะมีอาการเสียงดัง เนื่องจากฟันเฟืองที่อยู่ด้านในเนี้ยสึกนะครับผม แล้วก็บูทท้ายแหลก อันนี้ก็จะสึกด้วย นะครับ คราวนี้วิธีการซ่อม เพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่า ซ่อมยังไง วิธีการซ่อมเป็นยังไง ซ่อมแล้วมันใช้ไม่ได้ ไปได้สักพักหนึ่งก็เสียอันนี้อยู่ที่วิธี ช่างซ่อมนะครับ ถ้าช่างมีความรู้มากก็สามารถซ่อมได้ดี ช่างซ่อมละเอียดมีประสบการณ์เยอะๆเพราะว่าเรื่องแหลกเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมก็ไม่ได้ซ่อมกันง่ายๆนะครับ <coughs> ถามว่าซ่อมดีไหม ส่วนตัวผมคิดว่าซ่อมดีนะฮะเพราะว่า แหลกแท้แหลกติดรถเนี่ยสามารถซ่อมได้ครับผม แต่แหลกเทียมเนี่ยซ่อมไม่ได้นะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนแหลกโดยวิธีการ แหลกพอร์ตซื้อใหม่ก็แล้วแต่งบประมาณนะครับผมบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนใหม่เลยของศูนย์ก็ประมาณ ถ้าเป็นพวก Toyota Altis รถเล็กๆขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับ หมื่นต้นๆแต่ถ้าเป็นพวก Alphard Estima พวกนี้อยู่ที่ 2-3 หมื่นนะครับ ถ้าเป็น Benz BM ปอร์เช่โอ้อันนี้หลายๆหมื่นขึ้นแสนเลยนะครับผม รถประเภทนี้ต้องซ่อมครับ เปลี่ยนไม่ไหวอะครับผม แต่อันนี้ผมแนะนำให้ซ่อมดีกว่า เพราะว่าเป็น rack แท้นะครับ ราคาค่อนข้างสูง rack ตัวนี้เป็น rack ของ Estima Toyota Estima นะครับ อันนี้ผมทำการถอดล้างแล้วเรียบร้อย แต่ตัวนี้ซ่อมมาแล้วนะครับผม โดยวิธีการซ่อม ก็ไม่รู้ซ่อมที่ไหนฮะ เขาเปลี่ยนบูท ท้าย rack ก็คือตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตัวนี้ซึ่งเป็น เทฟลอนนะ เทฟลอนคุณสมบัติก็คือมันจะลื่นมากเลยนะครับผม ลื่นมาก ราคาก็แพงพอสมควร แต่ปัญหาคือ มันยืดหยุ่นไม่ได้ครับ มันจะดังครับผม ตรงนี้นะฮะ เอาอย่างนี้ครับมาเริ่มต้นกันเลย คราวนี้ผมจะถอดให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นยางกันฝุ่นนะครับ กันน้ำเข้ากันฝุ่น ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านนี้อันนี้ผมถอดมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรียกว่าไม้ตีกลองนะครับ ภาษาช่างเรียกว่าไม้ตีกลอง มาถอดไปแล้วเราก็ขยับดูว่าหลวมไหม ถ้าหลวมมากๆเนี่ย เราดึงอย่างเงี้ยมันจะปึ๊กปักปึ๊กปักอย่างนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่นี้ยังดึงไม่ไปอยู่ฮะ ยังแน่นอยู่ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ อันนี้โอเคอยู่ ใช้งานได้ ครับผม อันนี้ด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย เราก็ต้องเทสเช็คเหมือนกันว่าอันนี้โอเคนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะแน่น ครับผม โอเค แหลกไฟฟ้าพวกนี้นะครับ จะมีอาการเมื่อขึ้นแสนโลขึ้นไปนะครับ หลักแสนโลขึ้นไป ก็จะมีอาการเสียงดัง ครับเลี้ยวดังกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก อยู่ที่ตรงระหว่างพวงมาลัยนะครับผม บางท่านก็อาจไม่เคยเห็นว่า วิธีการซ่อมเนี่ย มันซ่อมกันยังไง ช่างซ่อมแล้วก็มองไม่เห็นว่าซ่อมอะไรกัน วันนี้ผมจะมา รื้อให้ดูนะครับ อันนี้คือวิธีการ ซ่อมของร้านกลึงช่างบอยนะครับ แต่ถ้าร้านอื่น หรือที่อื่นซ่อมเนี่ย อันนี้ผมไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าเขาซ่อม ด้วยวิธีแบบไหนนะครับผม อันนี้มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันนี้ผมถอดมาแล้ว อันนี้เป็นตัว ล็อกแกนด้านบนนะครับ เราก็จะถอดมานี่นะฮะ ตัวนี้เป็นแกนแหลกด้านบนนะครับ เราก็ต้องเช็คตั้งแต่ลูกปืนอันนี้ เห็นไหมฮะ ลูกปืนไม่หลวมไม่คอนโอเคนะครับแต่ถ้าลูกปืนหลวมลูกปืนคอนหรือว่ามีสะดุด ก็ต้องทำงานเปลี่ยนโดยรื้อออกมานะครับ แล้วก็เราก็ต้องสร้างตัวล็อกขึ้นมาใหม่ ส่วนเฟืองตัวนี้นะฮะ ที่อยู่ในแหลกนี่ครับส่วนมากตัวนี้จะไม่เสียนะครับผม ค่อนข้างเสียยากนะครับ ตัวนี้นะฮะค่อนข้างเสียยาก ตัวนี้จึงไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมโอเค คราวนี้เรามาดูแกนแหลกนะครับ อันนี้แกนแหลกครับผม ตัวนี้สภาพยังดีเลยฮะเนี่ยตัวนี้ใช้ได้อีกนานเลยครับผม ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสึกนิดหน่อยระหว่างช่วงกลางๆครับผมอันนี้ผมจะอธิบายนะครับผม เวลาเพื่อนๆขับรถไป ระหว่างล้อตรงนี้นะฮะ เวลาเราวิ่งไปเนี่ย ช่วงล้อตรงเนี่ย เราจะวิ่งไปล้อตรงตลอด ใช่ไหมฮะระยะที่มันจะสึกก็คือระหว่างกลาง ระหว่างสามฟันนี้นะฮะ นี่ครับ อาจจะได้เห็นภาพกันนะครับ อันนี้สมมติเป็นแหลกนะฮะ อันนี้คือเราวิ่งล้อตรง ล้อตรงก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ มันก็จะสีกันอยู่ประมาณนี้นะฮะ พอเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเมื่อไหร่มันก็จะไปแบบนี้ เลี้ยวซ้ายก็จะไปแบบนี้ นะครับ คราวนี้ส่วนที่ใช้งานเยอะที่สุดก็คือล้อตรงล้อตรงก็จะอยู่ระหว่างกลางเฟืองฟันเนี่ยนะฮะระหว่างกลาง พอเราใช้งานไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะสึก ระหว่างนี้สามฟัน ถ้าเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยมันจะเห็น ร่องข้างในนี้เป็นร่องเลยนะฮะสึก นะครับ ส่วนวิธีการผมซ่อมผมก็จะใช้วิธีเชื่อมซ่อมฮะ เชื่อมซ่อมตรงฟันที่สึกนี้ขึ้นมา เนี่ยนะครับ แหลกตัวนี้นะครับเป็นเหล็กประเภท SCM 439 นะครับSCM 439 เป็นเหล็กที่ผสมโครเมียม เป็นเหล็กที่ผสมโครเมียมจึงสามารถเชื่อมได้นะครับ ขออภัยครับจึงสามารถที่จะเชื่อมได้ โดยใช้ลวด เกรด ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับสามารถเชื่อมซ่อมได้ ส่วนลวดที่ใช้เชื่อมเนี่ย อันนี้ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับผม จะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ใช้เชื่อมน้อยนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ เราไม่ได้เชื่อมทั้งหมดเพราะทั้งหมดไม่ได้เสียนะครับมันจะอยู่ระหว่างนี้ คราวนี้วิธีการเชื่อมแล้วก็วิธีการทำเนี่ยสามารถไปดูใน YouTube ของผมได้นะครับ ติดตามตามช่องก็ได้นะฮะเข้าไปดูได้เลย ครับผมอันนี้ตามนี้นะฮะSCM 439เนี่ยครับมันจะมีน้ำหนักนะครับ จะค่อนข้างหนักนะครับอันนี้ผมถือมือเดียวเนี่ยรู้สึกเมื่อยเลย <laughs> หนักพอสมควร ส่วนร้านด้านนอกที่เขาซ่อมนะฮะ ถ้าตัวนี้สึกเยอะเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนทั้งเส้นเลย ซึ่งกัดเฟืองใหม่ทำเฟืองใหม่ แต่เกรดเหล็กเนี่ยก็คงจะไม่ได้แบบนี้ คงจะไม่ได้ SCM 439 เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับ ค่อนข้างแพง ผมก็เลยแนะนำว่า ถ้าไม่เสียมากฮะเราซ่อมดีกว่าครับผม เพราะส่วนมากจะสึกแค่3ฟันเนี่ยสามารถซ่อมได้ อายุใช้งานก็นานครับ นี่นะครับ อันนี้คือบูทปลายแหลกอันนี้เป็นของเดิมนะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูครับผม อันนี้ที่ร้านด้านนอกซ่อมมานะฮะ เขาจะใช้เป็นเทฟลอน ซึ่งมันจะลื่นมาก ลื่นมากก็ดีนะครับผมแต่ปัญหาคือ มันไม่กระชับครับ มันจะหลวมได้นะครับผม ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวของมันเนี่ยนะครับ เหมือนมันจะบีบรัด เพราะว่ามีโอริง2ตัวนะฮะมันจะช่วยรัด คือมันจะหลวมแบบกระชับนะฮะ คราวนี้วิธีการซ่อมนะครับผมก็จะใช้เป็น ยูรีเทนเลยฮะ จะกึ่งเป็น ลักษณะนี้ฮะเป็นยูรีเทนเลย ยูรีเทนก็คล้ายๆยางนะครับแต่ว่าคุณภาพมันจะสูงกว่าครับผม เพื่อที่จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผม โอเคคราวนี้อันดับที่3อันนี้เป็นลูกสูบเกือกม้านะครับนะคล้ายๆเกือกม้ามันเป็นลูกสูบ ตัวนี้จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับผมถ้ารถวิ่งประมาณ100,000 โลขึ้นไปนะฮะ ลูกสูบตัวนี้ก็จะติด ครับผม วิธีการทำงานมันจะมีสปริง ใส่เข้าไปอย่างนี้ เป็นสปริงดันแล้วก็เป็นสกรูขัน เพื่อที่จะ ตั้งตัวนี้แกนนี้ให้กระชับนะครับผม ไม่ให้หลวมไม่ให้ขยับได้ คราวนี้ระหว่างที่มันติดนะฮะ นี่นะครับ ส่วนแหลกตัวนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องลูกสูบติดด้วยเพราะว่าดึงยังดึงไม่ออกเลยครับผม นะครับถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมันก็จะลื่นปื๊ดปื๊ด เนี่ยฮะดึงแทบไม่ออกเลย พอตัวลูกสูบติดนะครับผม แกนตัวนี้มันก็เลยหลวมด้วยฮะ คราวนี้แกนตัวนี้มันหลวมปั๊บเนี่ย คราวนี้มันก็จะดัง เราเลี้ยวซ้ายก็ดัง เลี้ยวขวาก็ดัง วิ่งตรงก็ดัง เพราะว่ามันจะไม่กระชับครับ มันจะไม่แน่น พอมันเด้งปั๊บเนี่ย เจอแรงสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็จะค้าง อันนี้คืออาการที่3นะครับผม อันนี้ครับ อันนี้ผม เอาโอลิงออกนะครับผม อันนี้นะครับ มันจะต้องลื่นแบบนี้ ครับผม เพราะว่าแหลกตัวนี้จะอยู่ข้างเครื่องนะครับ มันจะมีความร้อน ซึ่งมันจะทำให้ โอลิงตัวนี้แห้งแข็งนะครับ นี่ฮะ มันจะแบนครับผม เราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปเพื่อไม่ให้ลูกสูบติดนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกสูบติด ตอนนี้วิธีการซ่อมมีอยู่3อย่างก็คือ ซ่อมที่ตัวเฟืองนะครับ โดยใช้วิธีการเชื่อม ผมมาใช้ลวดเชื่อมที่เป็นเกรดเดียวกับเหล็กนะครับ มีความแข็งแรงและลื่นค่อนข้างสูงฮะ ครับผม เชื่อมฟันนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไปเชื่อมฟันนิดหน่อย ส่วนตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับผม ผมอาจจะต้องขัดตัวนี้ใหม่ ขัดแต่งนิดหน่อย ลูกปืนโอเคครับ ตัวนี้จะมีลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ส่วนมากจะเสียยากมาก ตัวนี้ตัดปัญหาไปเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่เข้าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นบูชประคอง ท้ายแหลกนะครับตัวนี้จะอ่านอีกทีหนึ่ง ครับผม อาการมี3อย่างนะครับ ก็คือเฟืองตรงนี้สึกต้องซ่อม เปลี่ยนบูชท้ายแหลก ครับผม แล้วก็แก้ไขลูกสูบใหม่ ตัวนี้เป็นแหลกแท้นะครับผม แหลกแท้จะมียี่ห้อนะครับนี่นะฮะ โตโยต้าฮะอันนี้มาติดรถมาเลยมาจาก โรงงานเลยนะครับ มีหมายเลขครับ มีตัวเลข มีรหัสอะไรทุกอย่างครบถ้วนนะฮะผม ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมชั้นดีนะครับ สามารถทน แรงยืดหยุ่นได้ฮะครับผม เนี่ยนะฮะโอเคนะครับ ส่วน rack Estima ตัวนี้ก็อยู่ที่ 20,000 ขึ้นนะครับผม มือสองก็อยู่ประมาณ 5,000 บาท เป็นมือสองแล้วครับ ส่วน rack ที่เรา ซื้อมือสองมาเนี่ย แล้วแต่ถ้าโชคดีอายุงานน้อยก็ใช้ได้นานนะครับผม แต่ถ้าอายุงานมากๆเนี่ยก็จะมีสภาพเหมือนกัน ก็คือฟันสึกนะลูกสูบติด บูทหลวม นะครับผม คราวนี้ผมแนะนำเพื่อนๆว่า แหลกแท้สามารถซ่อมได้นะครับ คราวนี้เวลามาซ่อมเนี่ยต้องดูอาการก่อนครับว่าน้ำเข้าหรือเปล่า เฟืองพังหรือยังนะ แค่นั้นเอง เราจึงสามารถการันตีได้ว่า รับประกันเท่าไหร่ส่วนอันนี้นะฮะ อันนี้รับประกันได้1 ปีนะฮะสบายๆเลยครับ ส่วนวิ่ง ระยะทางการวิ่งก็น่าจะแสนขึ้นนะกว่าจะเสียอีกทีหนึ่งครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานนะครับผม ส่วนเพื่อนๆจะดูวิธีการซ่อมก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับผมจะมีวิธีการซ่อมให้เพื่อนๆดู คลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะมานำเสนอให้อีกนะครับ ครับสวัสดีครับ